สวัสดีครับ สวัสดี FC ลุงป้าทุกทุกท่านผมทวีคนเดิมครับพี่น้อง นะครับวันนี้ถือโอกาสลงเลขของช่างเสถียรให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันนะครับเลขเพิ่นมาแต่เว้นอยู่พี่น้องแต่เมื่อวานนี่ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อนะครับผมมดแม่งเข้าหูพี่น้อง นะครับได้ไปหาหมออยู่โรงพยาบาลพี่น้อง มันเข้าไปทางในกัดไปทางในพี่น้อง นะครับไปอยู่โรงพยาบาลให้หมอเอาออก นะครับบ่ได้ลงให้พี่ให้น้องได้ทันเวลา นะครับกลับมาฮอดบ้านนะครับก็4 โมง 10 นาทีก็เลยรีบลงคลิปสั้นๆให้พี่น้องนะครับเข้าเต็มๆพี่น้องสำหรับเลขฮานอยหมู่บ้านนี่ นะครับเข้าที่45ตรงๆพี่น้องเนาะรูดที่หลัก8ได้พี่น้องเด้อนี่พี่น้องเห็นคือหลักฐานเก่าหมู่บ้านนี่พี่น้องนะครับรูดที่หลัก8นะครับเพิ่นวงกลมให้58แต่ว่าเข้าตัววงกลมพี่น้องเข้าตัวที่4 4 5นะครับเข้าตรงที่4 5ได้พี่น้องเด้อ นะครับสำหรับเลขรูดหลัก8นั่นไปเข้า น้อย ไปเข้าน้อยที่4นะครับน้อยที่4นะครับเข้าน้อยที่4ทั้งล่างทั้งบนเด้อพี่น้องเด้อรูดหลัก8นะครับนี่คือหลักฐานเก่านะครับสำหรับเลขฮานอยของอาจารย์เสถียรนะครับที่ผ่านมามือว่านนี่พี่น้องเข้ามาเป็นมือที่12เด้อพี่น้องเด้อนะครับเข้ามา12มือติดแล้วนะครับเลขเพิ่นก็เข้าดีพิจารณาพี่น้อง เข้าบางเทื่อเข้าถึง3น้อยพี่น้องเมื่อวานนี่เข้าอยู่3น้อยว่านนี่เข้า3น้อยพี่น้องเข้าน้อยแรกคือ4 5ตรงๆนะครับมาเข้าน้อยที่4นะครับน้อยที่4กับน้อยที่3เนี่ยผมจำบ่ผิดเด้อพี่น้องเด้อ08กับอีหยังนี่แหละพี่น้องนะครับถ้าผมจำบ่ผิดเขาว่ารูดหลัก8พี่น้องเนาะ ส่วนมากเพิ่นจะให้รูดหลัก8พี่น้องเนาะแต่ว่าถ้ามันเข้ามาแล้วก็ให้หยุดไว้พี่น้องนะครับ ให้หยุดไว้เด้อพี่น้อง นะครับนี่คือหลักฐานเก่าของ ช่างเสถียรหรือว่าอาจารย์เสถียรพี่น้องนะครับงวดประจำวันที่10เมษายน ที่ผ่านมาเมื่อวานนี้คือของเก่าเอามาเล่าให้พี่น้อง FC นะครับให้พี่น้องลุงป้าได้เบิ่งได้ชมนำกันนะครับเข้าทุกงวดตั้งแต่ลงคลิปมาพี่น้องตั้งแต่บ่ลงคลิปก็เข้าคักเข้าแน่คือกันพี่น้อง นะครับ เพิ่นคุ้มผมลงเพิ่นเหลียตนซาดพี่น้องนะครับเพิ่นอยากให้มี FC ติดตามนะครับเพิ่นเหลียตนนะครับเพิ่นก็เลยเอาไปลงให้ FC ติดตามแน่ว่าซั่นผมก็เลยได้ลงให้เพิ่นตามที่เพิ่นเรียกร้องตามที่เพิ่นอยากให้มี FC ติดตามแหละพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือนะครับงวดประจำวันที่10 เมษายน 2566เด้อพี่น้องเด้อนะครับเมื่อวานนี้อาจารย์ช่างเสถียรเพิ่นให้ฮานอยมารูดที่หลัก8นะครับเข้าอยู่ที่น้อยที่4พี่น้องเขา VIP นะครับล่างบนพี่น้องนะครับถ้าผมจำบ่ผิดเด้อพี่น้องเด้อรูดหลัก8เขา VIP ล่างบนนะครับสำหรับน้อยแรกนะครับน้อยจะพอจิตนะครับจะพอจิตเนี่ยเข้าที่45ตรงๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมือว่านนี่นะครับเอามาเว้าให้พี่ให้น้องให้ลุงให้ป้าได้ฟังนำกันขอโทษขออภัยหลายๆเด้อนะครับพี่น้อง FC ทุกๆท่านที่โทรเข้ามาถามที่โทรมาหาทางไลน์หรือว่าแชทมาทางไลน์หรือว่าโทรมาทางมือถือนะครับหรือว่าส่งข้อความมานะครับมื้อวานนี้ ผมขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องนะครับมดเข้าหูตั้งแต่นะครับช่วง4 โมงเช้าพี่น้องนะครับบ่รู้ว่าเข้าได้จังใดครับนอนอยู่อูนะครับมันเข้าไปแล้วมันกวดกวดกวดอยู่ที่ว่าตอนแรกก็คิดว่ามัน ลมเข้าหูพี่น้องว่าหูอื้อนะครับปัดนี้แล้วมันเข้าไปกัดทางใน นะครับได้ไปหาหมออยู่โรงพยาบาลนะครับคือจะตายแล้วก็จะออกแล้วล่ะพี่น้องแต่ว่าบ่เห็นมันเจ็บปานใดนะครับตอนที่แรกปวดแห้ง นะครับเอาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเดี๋ยวพี่น้องก็สิว่าบ่ลงให้นะครับเนาะอยากลงให้คือหยังพี่น้องขอแต่ว่ามีเลขมานะครับขอบบุญขอบคุณพี่น้องนะครับบุญขอบคุณอาจารย์ทุกอาจารย์ที่ให้แนวทางมาเด้อขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับเอาเฮามาเบิ่งเลขของอาจารย์เสถียรกันพี่น้องนะครับเพิ่นส่งมาให้ตั้งแต่3 โมงเช้า นะครับ อันนี้ก็เป็นเลขลาวพัฒนาพี่น้องนะครับลาวพัฒนาเมื่อวานนี่นะครับ บ่ออกเด้อพี่น้องเด้อออก48พุ่นละพี่น้องออก48นะครับไปออก48อีอยู่ฮานอยพี่น้อง48 84อยู่ฮานอยพี่น้องสำหรับลาวพัฒนานะครับเอาสำหรับมื้อนี้มื้อประจำวันที่11เมษายนเป็นมื้อบุญอยู่ทางบ้านทางชุมแพเด้อพี่น้อง นะครับหลวงพ่อหลวงปู่นะครับคณะกรรมการหมู่บ้านหรือว่าผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็ประกาศนะครับสอยดาวกันเต็มอยู่แต่มื้อเช้านี่พี่น้องมื้อแลงก็มีรำวงการกุศลพี่น้องนะครับผมก็บ่ทันได้ไปร่วมบุญนำเพิ่นดอกพี่น้องตอนค่ำๆแลงเฮ็ดชีพเรียบร้อยเฮาสิไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำเพิ่นพี่น้องครัวเฮียนละ199บาทพี่น้องเนาะเอามื้อแลงเพิ่นละพี่น้องเด้อหลวงปู่เด้อนะครับลูกหลานคอยจะได้เฮ็ดบุญนำนะครับค่าลงคลิปให้พี่น้อง FC เพิ่นอยู่นะครับเอาวันที่11เมษายน2566ช่างเสถียรฮานอยมือนี้มาแล้วเด้อพี่น้องนะครับเพิ่นให้รูดที่หลักศูนย์เด้อมือนี้พี่น้องรูดที่หลักศูนย์เข้ามา12มือแล้วเด้อพี่น้องเด้อบ่เคยหลุดสำหรับเลขตัวรูดนะครับเนาะสำเร็จรับเลขจับคู่กับเขาดีคือกันพี่น้องนะครับเมื่อวานนี้ก็เข้าตรงๆที่45ตรงๆเขาน้อยแรกพี่น้องนะครับจะให้ผมบอกว่าเขาน้อยใดมันก็เขาน้อยที่1กับน้อยที่2เฉพาะจิตกับน้อยพิเศษพี่น้อง นะครับให้พี่น้องพิจารณาเอาพี่น้องเนาะสิบอกไปก็อย่างเทียมันก็บ่ถือพี่น้องนะครับเพราะว่าลูกบอลมันกลมๆมันหมุนได้พี่น้องเนาะ เอาเบิ่งนำกันสำหรับเลขลาวเลขฮานอยมือวันที่11เด้อพี่น้องเด้อ นะครับลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันเร็วๆก็คือรูดที่หลักศูนย์นะครับก็คือ06 07 09พี่น้อง06 07 09ถ้าพี่น้องบ่อยากให้ผิดหวังก็คือรูดที่หลัก0 01 02 03 04 05 06 07 08 09ไปเลยพี่น้องนะครับแล้วก็นอนยิ้มไว้บัดนี้พี่น้อง นอนยิ้มเลยพี่น้องนะครับรูดเรียบร้อยแล้วก็นอนยิ้มเลยพี่น้องนะครับบ่ออกน้อยแรกก็เป็นรูดอีกหลักที่สองรูดน้อยที่สองก็นอนยิ้มไม่ท่าพี่น้องนะครับตัวละ5 บาท ซื้อตัวละ5 บาทเนี่ยเฉลี่ยแล้วพี่น้องบ่ต้องไปเฮ็ดงานก็ได้หรือว่าจังใดก็ได้นะครับเฉลี่ยแล้วหักออกเราก็จะได้อยู่ประมาณ400นะครับเนาะ เอาสลับเลข ตัวกันตัวรองเพิ่นก็คือ67 69 79เด้อพี่น้องเด้อ67 69 79พี่น้องนะครับ ตัวรูดเพิ่นก็คือ06 07 09เด้อพี่น้องเด้อนะครับส่วนมากสิออกตรงๆพี่น้องนะครับฝากพี่ฝากน้องสู่คู่ทุกคนพี่น้องนะครับพี่น้องมักแล้วก็แคปหน้าจอไว้สำหรับเลขฮานอยของนายช่างเสถียรพี่น้องมาแล้วเด้อพี่น้องมาแล้วเด้อ12วันนะครับสีลงในคลิป YouTube ทวีคนเดิมในช่องทวีคนเดิมเข้าทุกวันยังไม่ได้หลุดเด้อพี่น้องเด้อนะครับเอาพี่น้องมักพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้นะครับไปพิจารณาเบิ่งใส่กับอาจารย์อื่นนะครับหรือว่า ท่านบ่มักท่านก็เลี่ยนผ่านเด้อพี่น้องเด้อนะครับท่านมักก็เบิ่งท่านบ่มักก็เบิ่งเพื่อความสุขความบันเทิงแค่นั้นนะครับทางช่องผมเสนอเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางให้กับพี่น้องสู่ทุกคนในเบิ่งนำกันเพียงเท่านั้นนะครับบ่สนับสนุนให้พี่น้องไปเล่นการพนันแต่อย่างใดนะครับสนับสนุนให้พี่น้องไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อนะครับอันนี้คือหลักฐานเก่านะครับรูดที่หลัก8เข้าที่นะครับ4 5เต็มเต็มพี่น้องสำหรับหมู่บ้านนี่เนาะพี่น้องเนาะเอามื้อนี้จะเป็นยังไงพี่น้องติดตามเบิ่งนำกันนะครับติดตามเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับติดตามเบิ่งนำกันตัวที่ให้เพื่อนให้รูดก็คือ0นะครับรูดที่หลัก0นะครับมื้อนี้เพื่อเป็นมื้อวันที่11เมษายน2566พี่น้องนะครับเพื่อนให้รูดที่หลัก0มี06 07 09 67 69 79เด้อพี่น้องเด้อ นะครับพี่น้องก็จะได้ยินเสียงแทรกซ้อนหรือว่าเสียงเพิ่นโฆษณาเสียงเพิ่นเว้าพี่น้องเนาะคณะกรรมการหมู่บ้านหรือโฆษกเพิ่นประกาศนะครับอยู่ภายในวัดบ้านอยู่ติดวัดพี่น้องนะครับประกาศเลี้ยงบุญนะครับบุญกับบุญมื้อนี้พี่น้องนะครับเพิ่นซอยนกซอยดาวนะครับชาวบ้านเพิ่นไปนะครับท่านนะครับไปท่านไปโฮมบุญน้ำเพิ่นเฮียนละ199 บาทมื้อนี้เป็นบุญพระเวสสันดรเด้อพี่น้องเด้อนะครับครัวเฮียนละ99 บาทนะครับเป็นต้นผ้าป่า พี่น้องเนาะ เอาหวังว่าพี่น้องคงจะเห็นคงจะแคปหน้าจอไว้แล้วล่ะพี่น้องสำหรับเลขของช่างเสถียรเมื่อวันที่ 11 เมษายน 2566เด้อพี่น้องเด้อฮานอยมื้อนี้จัดให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันพี่น้องมักพี่น้องรีบไปซื้อไปจัดเด้อพี่น้องเดี๋ยวก็ว่าบ่ทันมื้อนี้ถือโอกาสลงให้พี่ให้น้องเร็วๆพี่น้องเนาะตั้งแต่ช่วงเที่ยงตรงพี่น้องต้องว่าพี่น้อง FC สุขุสุคนทางช่อง YouTube ทวีคนเดิมและทางหน้าเฟซของตัวไอ้เสื้อสุดท้ายคงจะได้ชมได้เห็นนำกันนะครับพี่น้องนะครับถ้าเข้ามาทาง YouTube บ่เห็นก็เข้าไปเบิ่งทางเฟซหน้าเฟซได้อพี่น้องถ้าเข้ามาหน้าเฟซบ่เห็นก็เข้าไปทางหน้า YouTube ทวีคนเดิมเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับคลิปนี้ผมทวีคนเดิมขอจบคลิปฮานอยของนายช่างเสถียรไว้เพียงแค่นี้มื้อนี้เป็นวันที่นะครับเป็นครั้งที่ 12 ที่เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ผมทวีคนเดิมขอจบฮานอยมื้อวันที่ 11 ไว้เพียงแค่นี้เขาขอกล่าวคำว่าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนสวัสดีครับ